สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะของแรกนะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีค่ะ จะเป็นแบบคิตตี้เสือดาวของแท้นะคะ นี่นะ1ชิ้นค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็แบบแรกนะคะ จะมีเป็นแบบเค้กยูนิคอร์นโคนไอติมนะคะ1โรซานิโอนะคะ1ชิ้นจัมโบ้บันนะคะจัมโบ้ดอนคิตตี้นะคะ หอยสีสายลุงนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเด็กผู้หญิง LQL อันนี้นะคะเป็นโดเรมอนนะคะ1แล้วก็จะมีเป็นซาลาเปานะคะ2ชิ้น บอลแมวสีฟ้านะคะ แล้วก็ปังหน้าแมวนะ อันนี้เป็นของน้องจากกรุงเทพนะคะ ก็จะมีเป็นแบบเป็นสกูชี่ลายนะคะ ก็จะมีเป็นหมีอันนี้นะคะ แล้วก็เป็นหมีอีกสีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสีสายรุ้งนะคะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบเด็กนะคะ เป็นเด็กทารก2ชิ้น แล้วก็เป็นกระต่ายใส่แว่นนะคะ เป็นแบบสีฟ้า2นะคะ แล้วก็สีขาวนะคะ อีก2ชิ้นด้วยนะ อันนี้เป็นของน้องจากอุทัยธานีค่ะ แบบแรกนะคะจะเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ1อันนี้นะคะเป็นแมวยูนิคอร์นนะคะ1ชิ้น แล้วก็เป็นไอติมโคนนะคะบลูเบอร์รี่นะคะ1ชิ้นนะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นซาลาเปากล้วยจิ๋วนะคะ แล้วก็จะเป็นพุดดิ้งด้วยค่ะ อันนี้เป็นของน้องจากอุบลราชธานีนะคะ ก็จะเป็นสกุชชี่มินิอันนี้นะคะคลาแบบกันไปนะคะ มีทั้งปังหน้าแมวนะคะ choc ball mini bun นะ นี่นะคะก็จะคลาไปประมาณนี้ค่ะ นะคะ อันนี้เป็นของน้องจากกาญจนบุรีนะคะ ก็นี้นะสั่งไปเป็นสกุชชี่มินิไซส์เล็กนะคะ เป็นไซส์มินินะคะ ก็ค้าไปนะคะ อันนี้จะใส่ถุงไปให้นะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบจัมโบ้บันอีโมจินะคะ อันนี้เป็นโลกบอลโลกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเด็กทารกด้วยนะ ก็ขอบคุณน้องทั้ง6คนมากๆเลยนะคะ